ถ้าไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับระบบ Inverte ที่จะมาทำโซลาร์เซลล์ว่าเป็นยี่ห้อไหนดีนะครับ ให้เลือกแบบนี้ครับ ข้อ หนึ่ง การรับประกันต้องไม่น้อยกว่า ห้า ปีครับ การรับประกัน ห้า ปีเป็นมาตรฐานของอุตสาหกรรม Inverte นะครับ และปัจจุบันมีหลาย ๆ ยี่ห้อที่ขยายการรับประกันไปแล้วถึง สิบ ปีนะครับ ลองเลือกดู ข้อ สอง ผู้ให้การรับประกันนะครับ จะต้องเป็นร้านที่มาติดตั้งให้เรานะครับ รวมไปถึงผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์ และรวมไปถึงโรงงานที่ผลิต Inverte ตัวนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเวลา Inverte ของเรามีปัญหาเนี่ย เราจะได้มีทุกฝ่ายคอยสนับสนุน support สามารถเปลี่ยนอะไหล่หรือเปลี่ยนสินค้าใหม่ได้โดยไม่ต้องกังวล ข้อ สาม นะครับ ถ้าอยากได้ Inverte ที่มั่นใจได้จริง ๆ ให้เข้าไปดูในเว็บไซต์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ในเว็บไซต์เหล่านั้นจะมี list Inverte ที่ได้รับการอนุมัติแล้วจากการไฟฟ้าว่าสามารถเชื่อมต่อกับระบบของทางการไฟฟ้าได้นะครับทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นว่า Inverte ที่เรามาใช้จะมีคุณภาพดีและไม่มีปัญหาครับ ที่นี่ Thomsolarcell ครับ